ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะ อยู่ในเซิร์ฟ NOT KPK มี green screen ด้วย อันนี้อะไรเนี่ยโน้ตบุ๊กแล้วก็กล้องนะครับ ตอนนี้อยู่กับ เกม แล้วทำไมมันไปเหยียบหัว หัวตัวเองงั้นวะ <laughs> เดี๋ยว อันนี้คือเปิดไมค์พูดด้วยได้นะครับผม อะไรเนี่ย ตบ ตบคนทำแบบ ไอ้ อื้อหือ ทั้งทั้งที่มันมึง มึงสร้างมาเองเนี่ย อ่ะ แล้วแต่มึงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์กัน แล้ว เอ่อ แล้วแต่ <laughs> สุดเกิน ก็ขอขอบคุณช่องนี้ด้วยนะครับผม ก็อย่าไปลืมกด อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ ผู้ติดตามเขาน้อยมากนะครับ ซึ่งผมอยากจะให้เขามีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่ใครวะ เฮ้ย what the เดี๋ยว เกม ใครอ่ะ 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 โอ้โห what what เพื่อน เพื่อนผมมีสองคนครับท่านผู้ชม โอเคมันอ่านมาแล้ว อะไรไม่รู้ <laughs> เฮ้ยกดวาทาชิบหายเลย โอเค โอเค ผมจะมาลองทดสอบ green screen ดูนะครับผมว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า เอาเฮ้ย เอา แต่โอเค นี่มันต้องทดสอบหน่อยแล้ว ตอนนี้ ผมกำลังอยู่ในอวกาศ หรือไม่ก็ภูเขา ไม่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  อยู่ใน อันนี้มีเพื่อนอยู่ สองคน ซึ่ง เอาเอาดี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  green screen หล่น เยี่ยมไปเลย ใครทำวะ โอ้โห สถานที่ โอ้ นี่มึงหมด อันจะสร้างแล้วเหรอเนี่ย อันนี้ก็กล้องนะผม ซึ่งเอามาตั้งโชว์ แล้วมันก็ถ่ายไม่ได้ด้วย สุดจัดจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวท่าเดินมาก่อน เกมท่าเดิน โอ้โห ท่าเดินมัน มีข้อความสี่ข้อความครับอ่านดูดิ ไม่รู้ Hi Noobs เอ่อ what อะไร เอาดูเอา อะไรวะเนี่ยอ๋อ เอ้ยเอ้ยติดติดติด ติด ชิบหายอ่ะ โอ้ย เอาอือ พังพังหมด สุดยอด สตูดิโอกูพังหมด อย่างน้อยกูก็มีเงินก้อนโตนะ ผมนี่เอาไปซื้อบ้าน ได้หลังหนึ่ง โอ้โห <laughs> สตูพังหมดแล้ว มึงทำอะไรลงไป นี่สตูโอกู ท่าเดินมันด้วย ท่าเดินมันโอ้โหสุดจัดเลยอือหือ เอาเฮ้ย เอาเกิดแล้วตายเกิดแล้วตาย เกิดแล้วตายเกิดแล้วตายเอาเอาเอาที่มึงสบายใจเอา เอาที่มึงสบายใจ เอา สิ่งที่ผมอยากพิมพ์ไปนั่นก็คือ เอาเฮ้ยโดนเซ็นเซอร์คำหยาบวัดอ่ะ พูดเองก็ได้ วัด the